เคยคิดเหมือนเราบ้างไหม ขับรถตาม จี พี เอส มาตั้งไกล จี พี เอส พาเราหลงหรือเปล่า วิ่งมาสองชั่วโมงแล้ว ไม่มีรถสวนเรามาเลยสักคัน เช้าวันที่สองของการเดินทาง เราตื่นขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะได้เจอกับทะเลหมอก แต่วันนี้มีเพียงหมอกบางๆ ขึ้นให้เราได้เห็นไม่มากนัก อุณหภูมิเช้านี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหิวทันทีเลยครับ อาหารเช้าในวันนี้ก็คือไข่กระทะ
อืม
เป็นเมนูยอดฮิตของใครหลายๆคนใช่ไหมล่ะครับ เมนูง่ายๆ
พี่แคน
ที่กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
รองเท้าหลุด
แต่เจ๊ก็วิ่งแล้วรองเท้าหลุด
เด้อตรงนี้แหละ ดีสุด นี่
ไม่ใช่แคน
ตรงนี้มีร่ม
สมมติว่ารองเท้าหลุดตรงนี้แล้วเธอก็เลยไปถึงเนี่ยถึงเนี่ยแล้วรองเท้า
เด็กๆตื่นเต้นมาก วันนี้ก็เลยขอทำเมนูไข่กระทะกินกันเองด้วย
กระเด็นอุ้ยโอ้น้ำพุ
น้ำ
น้ำพุน้ำพุ
ระวังอ่ะต่อไข่ใส่
ตอกไข่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่แคร์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
บัวไข่หล่นร่วง
โบ๊ะลงไปโอ้โบ๊ะ
ว้าว โบ๊ะ
พี่แทนเบาไฟพี่
ว้าวมันเริ่มมี
แสงหนี
แทนเบา
สีขาว
แสงหน่อย
นิดนึง
แล้ว
แสงทำไม
เบาขึ้นมาให้เป็นขีดเดียวพออยู่ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องกลัวหรือมันไม่กระเด็นอย่างนั้นหรอก
โอ้ยบังไข่แดง ไข่แดงไม่เหลือแล้ว
เออ
แค่นั้นเหรอ อ่ะเสร็จปิดแก๊ส อืม ปิดแก๊ส
ลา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 
อุ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าอีกการโชคร้ายเพราะ
ลา ยืนท้องร้อง
ใช่ ใช่
ยืนท้องร้อง
แบบเนี้ย โดนพี่แดงไปแล้วเอ้ยแต่ถ้าเอามือมานะถ้าจะเอามือมาโดนพี่แคร์เตอร์ ว้าว
เออ
ไข่แดง
เป็นไงพี่แคนอร่อยไหม
ไข่แดงมาราดเลย
อร่อยไหมพี่แคน
ยังไม่ได้กิน
อ้าว
อุ้ย อร่อยจริง
พี่แคนชวนกันชวนกัน ชวนกัน ไม่ต้องตักข้าวก่อน จุ้ยว้าย
หมูหล่น
เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวกินไปแล้ว
ความอร่อยอยู่ที่จานแคน
ความอร่อยก็อยู่ที่จานหนูกิความอร่อยก็อยู่ที่จานเตอร์
นี่นะครับ สุดยอด
หลังจากเด็กๆกินเสร็จก็ได้เวลาของพ่อกับแม่กินบ้างนะครับ
เราจะมา รีวิวเต็นท์บนรถ
ระหว่างที่เราเริ่มทยอยเก็บของ
เต็นท์บนรถ
เด็กๆก็ขอทำหน้าที่เป็นนักรีวิว
นี่
ด้วยการขึ้นไปถ่ายข้างในเต็นท์
คอปเตอร์พาขึ้นไปหน่อย
ในมุมมองของเด็กๆ
นี่ ตอนปีนขึ้น
โน้ต
ก็จะเป็นแบบนี้
ภาพมันก็จะออกมาเวียนหัวนิดนึง
ดูสิ
ตามภาษาเด็กๆนะครับ
ฮ่านอนสบาย
ที่กว้าง
โอ๊ย <laughs> โดนทับ
อืม
อ่ะ อ่ะ
อุ้ย สวยอ่ะ
มันนิ่มนะ มีไฟด้วย
อืมเปิดดูวิวได้นะ
น่ะ ไฟ ดูสิไฟข้างบนน่ะ
ข้างบนเย็นมาก
ดูไฟข้างบนสิ
ใช่มันเปิดไฟได้ แต่พี่ยันเปิดไม่เป็น
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้หนังสือ
อย่างนั้น จะอะไรเอ่ย
นี่มีที่เก็บของ
ตามถามแม่
ใช่ค่ะ
ตามถามแม่
ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยที่เก็บของ
ฟังก่อน
โอ้ มาเห็นตอนนี้
คนอะไร
ตอน
เฉย
มีสองตา
นี้เราจะเก็บ
คนอะไรมีสองตา
อันนี้อะไรหรอ
คนที่มีสองยาย นี่
บอกว่า
เดี๋ยวไปช่วยกันเก็บของ
ว่าเต็นท์
ออกไป
ก่อนนะคะ ว้าวสไลเดอร์ ว้าวสไลเดอร์อ่าสไลเดอร์
หลังจากเก็บของเก็บเต็นท์เรียบร้อย เราก็ขอเก็บภาพบรรยากาศที่พักกันอีกสักนิด
บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะเหมียว
หลังจากที่เราได้ล่ำลาคุณลุงคุณป้าและเจ้าเหมียวเพื่อเดินทางต่อ ก่อนออกเดินทาง คุณป้าก็ได้มอบตุ๊กตาให้เด็กๆเป็นที่ระลึก มาคนละตัวด้วยครับ
ต้องใช้ท่าเตะ ท่าเตะโอ๊ยโอ๊ยอย่า นี่เป็นคู่แข่ง
เราออกเดินทางจากคูแคมปิ้งเขาค้อ สิบเอ็ดโมง จุดหมายต่อไปของเราในวันนี้ก็คือ ดอยเสมอดาวจังหวัดน่านครับ
ว้าว
เก็บไว้ในความทรงจำพวกหนู หนูดูแล้วหนูก็จำแล้วหนูก็จะได้จำได้ว่าหนูเคยมาแล้วที่เนี่ย
สวยอะตรงเนี้ย มีเด็กง่วง
เป็นลาดยาวขึ้นไปเลยดูดิ
ว้าว สุดยอด
ทำไมนอนอะเมารถหรือเปล่า นะพี่แกดูน้องด้วยนะน้องเป็นไร
ไม่กี่ง่วงเฉยๆครับ
ไม่เมารถใช่ไหมหนุนดูภูเขาดิพี่แคนเขาลูกนู้นสวยนะ
อุ้ยถึงยาวถึงนู่นเลย
เราขับรถมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่าน ผ่านจังหวัดพิษณุโลกและอุตรดิตถ์ ด้วยการเปิด จี พี เอส นำทางนะครับ การนำทางของ จี พี เอส นั้น หลายคนคงทราบดี ว่ามันชอบพาเราไปทางลัด วันนี้เราได้พบกับเส้นทางใหม่ๆมากมายเลยครับ พาเราวิ่งเข้าหมู่บ้านบ้าง ถนนลูกรังบ้าง แต่ละที่ ที พี จี พาเราไปนั้น ล้วนแล้วแต่บอกว่าจะล่นเวลาในการเดินทาง ได้เท่านั้นบ้าง เท่านี้บ้าง แต่มันไม่คิดถึงสภาพถนนหนทางที่พาเราไปเลย แต่ก็ตามสไตล์ Chay Chill Chill ขับรถชมวิวไปเรื่อย ถ้าไม่หลง ก็คงไม่พบกับเส้นทางใหม่ๆใช่ไหมล่ะครับ ขับรถขึ้นเขามาจะสองชั่วโมงแล้ว คุณเคยรู้สึกเหมือนเราบ้างไหม ขับรถตาม จี พี เอส มาตั้งไกล แต่ไม่มีรถสวนเรามาเลยสักคัน ห้าสิบเอ็ด กิโลสุดท้าย ก่อนถึงจุดหมายปลายทาง เป็นเส้นทางที่บีบหัวใจเรามาก สองข้างทางมีแต่ป่าเขา ฟ้าก็มืดแล้ว ไม่มีรถขับสวนเรามาเลยสักคัน จี พี เอส มันพาเรามาถูกทางหรือเปล่า เราหลงทางหรือเปล่า ที่ที่เราจะไปเป็นอุทยานแห่งชาติของจังหวัดน่าน ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะ ไม่มีใครมาเที่ยวเลยเหรอ ได้แต่คิดไปต่างๆนานานะครับ และแล้วเราก็เห็นแสงสว่างแห่งความโล่งใจ
นำไปดู
เราขับมาถึงจุดจอดรถ ดอยเสมอดาวแอดปลายฟ้า มีรถจอดพักมากมาย มีที่ให้กางเต็นท์ เราไม่รอช้าเลยครับ ขอจอดนอนคืนนี้สักคืน
โอ้จริงด้วย
เราจัดแจงกางเต็นท์จัดที่นอนเรียบร้อย และอาหารเย็นในค่ำคืนนี้ของเราก็คือ หมูกระทะนั่นเองครับ
กิน โอ้ไม่ได้กินข้าวจะกินอ่ะ
เด็กๆขอมาครับ เราแวะซื้อมาระหว่างทาง เพื่อค่ำคืนนี้โดยเฉพาะ
เยี่ยมไส้กรอกกินได้
อากาศหนาวๆกับการท่องเที่ยวกางเต็นท์ของใครหลายๆคน หมูกระทะ
ระวังนะมัน
เป็นอีกหนึ่ง
ตอน
ล้น
เมนู
นี้ก็อยากใจหอย
ที่หลายๆคน
เนาะ
คิดเหมือนผมใช่ไหมครับ
หอยแม่ชอบกินไหม
ใส่หมวก
คะแม่หอยต้องต้มหรือว่าต้องย่าง
ย่างก็ได้
โอ้ยรวมสองแบบนี้กิให้ไหมอืม อะไร มันให้ชีส อร่อย เนี่ยจะมีอะไรอีกไหม ขอเส้นอีกได้ไหม
ชิ้นนี้ดูเล็กๆน่ากินดี
เออเอาช้อนมา
อืม
เออเอาช้อนมา
สวย เหมือนดาวเลยอ่ะ มีแสงด้วยเหมือนดาวเลย
สามเหลี่ยมอะแต่ว่า
เป็นจุดเป็นจุดจุดจุดแล้วก็จุดจุด
ดาวบนท้องฟ้าที่นี่สวยจริงๆ สมชื่อดอยเสมอดาว เสียดาย
ไม่ก็เห็น
ที่กล้องเราถ่ายได้ไม่สวย
เป็น ไม่รู้ว่าเป็นตรงนั้น
เหมือนที่ตาเราเห็น แต่คืนนี้ที่นี่คงอยู่ในความทรงจำของเด็กๆไปอีกนานเลยครับ
ห้า ห้าดวงเลย ฝั่งนั้นนะฝั่งนั้น
จะนึกว่าตรงสามจุดตรงนั้นกับฝั่งนั้น แม่ทำดีมาก สวยอ่ะ คิดได้ไงเนี่ย
คิดดี
เด็กๆตื่นเต้นกับที่นอนที่คุณแม่จัดให้คืนนี้มาก เหมือนนอนอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว สมกับที่เรามานอนดอยเสมอดาวในคืนนี้
โอเบลา
นี่
สวยไหมคะ ดาว โอ้
อันนั้นอะไร
อืม อืม
เรือทำไมยาวจัง
ข้างล่างข้างล่าง
ที่นอนป่าก็สบายนะเนี่ย
เออ ข้างล่างก็น่านอนไหม
นอนมาก
นอนข้างล่างหรือข้างบนดี
ข้างล่างก็นิ่มๆว่าป่าโดนแย่งที่
สุดยอดครับ
ป่าหนีไปนอน ป่าหนีไปแล้ว
ว่า
สบายมาก
ยอด สุดยอดสุดยอด
จะเลือก เลือกคิดไม่ออกจะนอนตรงไหนข้างล่างก็สบายข้างบนก็สบาย คิดไม่ออกเลย ข้างบนสบาย จึงจึง
เบา
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ
ๆอืม เพลงแม่เพราะใช่ไหม
เรียนข้างหลังละกัน
อ่ะ โอเคราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวแม่ร้องเพลงก่อน จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกงหลับหมด
ก็ โอเค
รถเล็กได้แค่นี้ดูของ เยอะแยะมากมายเลย ใส่มากับรถพร้อมกับ อีกห้าชีวิตอยู่ในรถ จะให้ดูนะครับเด็กๆตอนนี้เด็กๆยังไม่ตื่น อยู่ในรถก็จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าปิดม่านค่อนข้างจะมีลมอากาศหนาวให้เด็กให้นอนเต็มที่นะครับชาร์จแบต อากาศดีนะครับตอนนี้ อยู่ที่สิบสององศาหกโมงครึ่ง จอดนอนที่นี่เลยครับ หลักกิโลเมตรที่หกสิบเอ็ดนาน้อยสิบเจ็ดน่านเจ็ดสิบหกนะครับ
จุดที่เรามาจอดนอนเมื่อคืนนั้น ตรงกับหลักกิโลพอดีครับ ถัดไป ก็จะมีเรือหางยาวโบราณจอดอยู่สองลำ มีชุดไทยสีแดงโบกไสวไปมาบนต้นลีลาวดี มิน่าล่ะ เมื่อคืนตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาจอดนอนกันเลย เห็นโล่งๆ เราก็จอดเลยครับ
นี้เป็นเรือ
อย่า อย่าเอาไปใกล้นะ เดี๋ยว จะตก
เหมือนที่ดูวิวอยู่ตรงนู้น เราไม่ได้ไปดู
เขาบอกว่าห้ามขึ้นเรือ
ใช่ อ่านออกได้ไงอ่ะ
ไม่ป้าป๋าบอก
เอ้า
สิบกับหกสิบ แปดสิบกับหกสิบ
ไหน
เนี่ย
หนึ่งพันแปดสิบ
หนึ่งพันแปดสิบ
สาม เป็นไง หนาวไหม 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 ป้าป๋าครับ ตอนนี้กี่องศา
เดี๋ยวป๋าเปิดดูให้ครับ
สิบสององศา ว้าว ระวังรถนะ
พี่แพมไป หาแม่ด้วยสิ
ระวังรถมานี่มานี่มานี่ เพียงได้ยินเสียงรถอยู่
ไม่มีรถไปได้ ไม่ได้ ไปได้ รอป๋าก่อน
จุดพักรถที่นี่มีปลั๊กไฟไว้ให้ใช้ มีห้องน้ำหลายห้อง ค่อนข้างสะอาดใช้ได้ และก็มีร้านขายของเปิดให้บริการใกล้ๆด้วยนะครับ
แย่หนู
แบ่งกันลูกกินไม่หมดหรอก
ตกลงปิดอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวหมูค่ะ
ว้าว ว้าว มีไม้อยู่ เอาไม้ ปิ้ง
กินเลยลูก ฟินไหมกินหมูปิ้งไปชมวิวชมหมอกไปหนุ่น
ไม่มีหมอก
นู่นเนี่ยหมอกลูก
เมื่อเช้า แต่ไม่ทำเองนะไม่ได้ซื้อ แฮมชีส ปูอัด
ไม่ใช่ปูอัดชีส
ปูอัดชีสครับ ซอสพิซซ่า ลูกชอบแม่เลยจัดให้ ป้าก็กินด้วย
ค่ะ
และตอนนี้เราก็ต้องขอตัวขับรถเดินทางต่อ จุดหมายของเราต่อไป จะไปทันก่อนพระอาทิตย์ตกหรือไม่ อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ